อี พี ที่สองนะครับ ของ บี พี ที วี เวอร์ชัน คนกีฬาถามหมอสนามตอบยังไม่ค่อยคล่องต้อง พูดบ่อยๆตรงนี้นะวันนี้เนี่ยจะมาให้พี่หมออธิบาย
ครับ
ถึงเขาเรียกอะไรมอตโต้
ครับ
นะครับกีฬาคือยาวิเศษด้านหลังเนี่ย
ครับ
กีฬาคือยาวิเศษได้ยังไงแล้วมันมาเป็นเรื่องราวของเราสองคน
ครับ
นะครับหมอไพศาลกับปีบางกงเนี่ยได้ยังไง
ครับ
ต้องให้พี่หมอเฉลยหน่อยคำตอบมันคือยังไงครับ
ครับ ครับ คำว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
อืม
หรือในรายการของเราที่บอกว่า คนกีฬาถามหมอสนามตอบ
ครับ
นะครับมันก็คือกีฬากับสุขภาพ
อืม
นะฮะเพราะนั้น กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษยาวิเศษก็ในความหมายที่คนพึงเข้าใจกันได้ก็คือว่า ยาวิเศษที่จะทำให้ทุกคนไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
นะครับไม่เพราะนั้นเนี่ย ถามว่ากีฬาทำไมถึงทำให้คนไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บโอ้ยต้องย้อนกลับไป
อืม อืมอืม
เกือบร้อยปีเลยนะครับนะ
เรื่องยาวแล้วคราวนี้อืมอืม
เรื่องยาวแต่ว่าจริงๆแล้วในสมัยของพวกเรานะครับหรือท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
อืม
เราคงเคยได้ยินเพลงเขาเรียกว่ากราวกีฬาใช่ไหมครับ
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับ
คุณบีจำได้ใช่ไหมเวลาเราเป็นนักเรียนเนี่ย
ใช่แน่นอน ครับ
เวลาจะเข้าสนามกีฬาต้องเพลงกราวกีฬา
อืมอืมเป็นยาว
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำตนให้เป็นคน
ขึ้นต้นเลย ครับครับ
พ้นของการฝึกตน
อืม
เล่นกีฬาสากลตะละลา
ผมต้องจำได้แล้วพี่หมอว่าก้าวกีฬาไทยรัฐที่ผมทำงานอยู่เนี่ย
อ๋อใช่ใช่คุณบีเล่า
ก็คือเอามาจากตรงนี้แหละอืม
มาจากเพลงกราวกีฬาเนี่ยนะครับเพราะนั้น
ครับครับ
กีฬาก็ เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีสุขภาพดี
ครับ
นะครับเพราะนั้นที่บอกว่าย้อนไปเกือบร้อยปีเนี่ยก็คือเพลงกราวกีฬา
อืม
เพลงกราวกีฬาที่ครูเทพนะครับหรือสนั่นเทพหัสดินณอยุธยา
แต่งไว้เป็นร้อยฮะ
ท่านประพันธ์ไว้สองสี่หกแปด
อ่า ทุกวันนี้อมตะอยู่เลยอ่ะ
ยังอมตะฮะ
เออ เออ
ปีหน้าเนี่ยจะครบร้อยปีละ
ครับครับโอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขียนไว้เนี่ยมันคือผล
อืม
หรือประโยชน์ที่ได้จากการเล่นกีฬา
ครับ
จริงๆแล้วเล่นกีฬาเนี่ยมันรวมทั้งการออกกำลังกายนะครับมาการอะไรต่างๆที่เป็นการใช้งานใช้อะไรร่างกายเนี่ยแล้วมันมีผลต่อร่างกายที่ทำให้เรามีสุขภาพดี
อืม อืม อืมนั่นแหละคือยาวิเศษ
นะครับ นั่นคือยาวิเศษนะครับซึ่งอยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ
ครับ อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้ว เขาก็พยายามใช้คำกีฬาเป็นยาวิเศษเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าใช้คำว่ากีฬา คือยา คือ exercise is medicine
อืม อ๋อ
E I M
ออกกำลังคือยา อย่างเงี้ ยอ่าอ่าอ่า
exercise is medicine เขาก็เป็นลักษณะทำทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
เอาแคมเปญเนี้ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยทำขึ้นมา
อืม อืม
exercise is medicine นะครับ โดยขอความร่วมมือแพทย์ทุกคนนะทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาเลย
อืม
เวลาแพทย์เราไปหาหมอใช่ไหมหมอก็จะมีเขียนใบสั่งยา
ครับ
เพราะฉะนั้นให้เขียนใบสั่งยาว่าให้ออกกำลังกายด้วย
อืม
คล้ายๆเขียนเหมือน prescribe ในยานั้นน่ะ
ครับ
นอกจากยาทั่วๆไปที่ให้ไปรับทานแล้ว
อืม
ยังต้องบอกว่าอย่าลืมออกกำลังกายนะนะฮะเมื่อสิบปีที่แล้ว แล้วก็ทำเป็น network ทั่วโลกเลยนะฮะ
ครับ
นะประเทศไทยก็เป็นสมาชิกเขาด้วยนะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วพอเรามาย้อนดูประวัติศาสตร์ของเรา บรรพบุรุษเราครูเทพ
ครับ
ประพันธ์ไว้ตั้งเกือบร้อยปีมาแล้ว
โอ้โหเรา
นะแสดงว่าเราเนี่ยเรียกว่าล้ำหน้า
ใช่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 
กว่าคนอื่น แล้วไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาอย่างเดียวเป็นยาวิเศษด้วย
อืม อืม อืม
ถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเป็นไม่ใช่ exercise is medicine ละ
อืม
exercise is magic medicine
เมจิกโอ้ต้องใช้คำนี้อ่า
อ่าต้องต้องยาวิเศษด้วยละนะครับ เพราะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ผมกับคุณ บีก็เลยหยิบคำนี้
ครับ
ขึ้นมาอยู่ที่backdrop ของเราด้วย
อ่า
เพื่อเตือนให้ท่านผู้ชมนะครับ หรือท่านผู้ ได้มีโอกาสได้รับฟังเราพูดถึงเนี่ย
อืม
ก็ได้มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ อย่าลืมนะ
ครับ
เราจะต้องออกกำลังกายเราจะต้องเล่นกีฬา
อืม
เพราะมันคือยาวิเศษ อันนี้คือที่มาที่ไปของคำว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษที่ทาง
อืม
BP Channel ของเรานะครับ
ครับ
ก็พยายามจะพูดถึงประโยชน์ ของมันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเตือนความจำให้ทุกท่านที่ได้มีโอกาสฟังเราสองคนพูดนั้นเนี่ยว่า ใน ชีวิตประจำวันเราอย่าลืมอะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าลืม ออกกำลังกาย หรือลืมเล่นกีฬานะครับเพราะมันคือยาวิเศษ
อืม ครับ อืม ครับ อ่ะ นี่ก็คือ อี พี สองนะครับ เรื่องราวของกีฬา คือยาวิเศษติดตาม BP Channel ของเรานะครับ เป็นประจำตรงนี้ แล้วท่านจะได้รู้ว่า อ่า เขาเรียกว่า ชีวิตนี่มีความหมายมาก ถ้าคุณออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะฮะ สุขภาพดีไม่มีขายครับ อยากได้ต้องออกกำลังกายนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ